เมื่อเพื่อนๆนะคะ ตัดสินใจนะคะที่จะลดปริมาณอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ ในแต่ละมื้อนะคะ หรือตัดสินใจว่าโอเค ฉันแบบลดอาหารได้ละเหลือ 2 มื้อต่อวันอะไรเงี้ย หรือจาก 3 มื้อ 4 มื้อต่อวันเป็น 3 มื้อต่อวัน จะกินอะไรให้มันอิ่มดีนะคะ <laughs> วันนี้นะคะพี่หมออ้อก็จะ มีสิ่งที่ประสบการณ์ที่เอามาแบ่งปันนะคะ มีอาหารที่จะเอามาทำกินให้อิ่มนะคะ แทนที่กับข้าวที่เรากินทุกๆวันที่มีน้ำตาลเยอะนะคะ เป็นข้าวแป้งน้ำตาลเยอะนะคะ กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่เป็นกากใยสูงนะคะ กากใยสูงแต่มีน้ำตาลน้อยก็คือผักนะคะ หรืออาหารที่แบบเป็นอาหารแปรรูปอะที่มีน้ำตาลน้อยแต่มีไฟเบอร์สูง เช่นบุกนะคะ เส้นแก้วพวกนี้นะคะ สามารถที่จะเอามาทานนะคะ แทนข้าว แทนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้ก็จะให้ ปริมาณน้ำตาลน้อยนะคะ นะ อันที่2นะคะ ก็คือกลุ่มที่เป็นโปรตีนสูงนะคะ ก็คือเนื้อสัตว์ ไข่ ปลา หมู วัวนะคะ ซึ่งถ้าเป็นโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์ใหญ่ อันนี้ก็จะมีไขมัน ที่เป็นแบบไขมันสัตว์ติดมาด้วยนะคะ กลุ่มที่3นะคะ คือเป็นกลุ่มของไขมันดีนะคะ ไขมันดีเนี่ยนะคะ ในอาหารบางอย่างนะคะ ก็จะมีทั้งไขมันดี แล้วก็โปรตีนสูงด้วย ยกตัวอย่างเช่นถั่วนะคะ พวกนี้นะคะ ถ้าทานไปแล้วเนี่ยนะ ถ้าไปดูนะคะ องค์ประกอบที่เป็น ในถั่วนะคะ จะมีไขมันเยอะนะคะ น้ำตาลน้อย ยกเว้นว่าเอาถั่วไปเคลือบ เอาไปปรุงพิเศษเนี่ย ก็จะมีน้ำตาลเพิ่มขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ องค์ประกอบของแต่ละอันเนาะ ทีนี้ถามว่า น้องๆแต่ละคน เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ย ตัวเองเหมาะกับอาหารประเภทไหน เอาไปกินแทนข้าวอะ อย่างนี้นะคะ แล้วมันจะทำให้อ้วนขึ้นหรือเปล่า หรือจะทำให้ผอมลงไหม อันตรายแค่ไหน สิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่านะคะ ให้กลับไปดูโรคประจำตัวแล้วก็เงื่อนไขสภาพร่างกายและ เงินในกระเป๋าของเราก่อนว่าเราชอบแบบไหนถนัดแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะ น้องๆบางคนบอกว่าฉันชอบแบบว่าแบบ กินเนื้อสัตว์เยอะนะคะ แล้วก็กินเนื้อสัตว์เพิ่มขึ้นเนี่ยจะกินข้าวน้อยลงนะคะ หรือนะคะ กินที่เป็นแบบโปรตีนชงนะคะ แล้วก็ทานข้าวน้อยลง โอเค ถ้าคุณเป็นคนอายุน้อยที่ไม่มีปัญหาโรคไตนะคะ อันนี้ก็กินได้นะคะ อันนี้ก็กินได้ แต่ว่ากินแล้วเนี่ยก็ไม่ได้การันตีความปลอดภัยเสมอไป เราจะต้องไปตรวจเช็คร่างกายเรื่องตับเรื่องไตโดยสม่ำเสมอด้วยนะคะ ถัดมาก็คือว่า ถ้าเกิดว่านะคะ เป็นคนที่ ต้องการลดข้าวแป้งน้ำตาลแบบซีเรียสนะคะ แล้วนะคะ ต้องการทดแทนด้วยไขมันดีนะคะ กลุ่มนี้ก็บอกว่ากินแบบข้าวแป้งน้ำตาลน้อยมากเลยนะคะ น้อยกว่า 5% นะคะเขาก็จะเรียกว่าอาหารคีโตหรือ ketogenic diet ซึ่งก็หมายความว่าเขาจะกินไขมันดีเพิ่มขึ้นเพื่อให้อิ่มนานขึ้นนะคะแล้วก็กินข้าวแป้งน้ำตาลน้อยมากๆจนร่างกายหันไป burn ไขมันแทนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านะคะน้องๆรับได้แค่ไหนเพื่อนๆรับได้แค่ไหนนะคะไขมันดีที่จะเอามาทดแทน จะเป็นชนิดที่มีโปรตีนน้อยก็ได้นะคะหรือจะมีโปรตีน สูงขึ้นก็ได้อันนี้ก็จะทำให้อิ่มนานเหมือนกันขึ้นอยู่กับสภาพและผลการตรวจเลือดของเพื่อนๆน้องๆด้วยว่าตัวเองมีโรคไขมันสูงอยู่แล้วหรือเปล่าเป็นไขมันสูงแบบไหนนะคะ นะคะถัดมาก็คือว่ากลุ่มที่ค่อนข้างปลอดภัยกับผู้สูงอายุก็คือกลุ่มที่กินผักเยอะหน่อยกินของที่เป็นไฟเบอร์เยอะหน่อยนะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะใช้ได้กับค่อนข้างที่จะปลอดภัยกับทุกเพศทุกวัยนะคะ กินผักเพิ่มขึ้นนะคะทดแทนข้าวนะคะเพิ่มผักนะคะอันนี้ก็ต้องไปดูก่อนว่านะคะเราเป็นโรคไตเสื่อมไหมมีปัญหาเรื่องสมดุลโพแทสเซียมหรือยังนะคะถ้ายังไม่มีก็สามารถที่จะทานได้นะพี่ก็บอกคร่าวๆตอนนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวติดตามในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคนที่สนใจเรื่อง IF นะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไปดูเมนูกับข้าวตัวเองก่อนค่ะว่าเป็นอะไรเป็นส่วนใหญ่นะคะขอให้ทุกคนแฮปปี้ค่ะไม่ว่าคุณจะเลือกทานแบบไหนก็ขอเป็นแบบที่เรากินได้ตลอดนะคะ